สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่อง อาร์มโน Channel นะครับผมก็จะมา ล่อรากนะครับของ เจ้า Black Magic นะครับ colocasia black magic นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะครับ เขาเนี่ยนะครับได้แตกไหลออกมาแล้วนะครับนี่ไหลของเขานะครับ ก็ผมก็จะมาล่อรากของเขานะครับเพื่อที่จะให้ต้นของเขาเนี่ย เมื่อเราขยายพันธุ์แล้วนะครับแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก้านใบของเขาหักนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาล่อรากของเขานะครับโดยที่ใช้วัสดุ นะครับง่ายๆนะครับสามารถหาได้จากที่บ้านเลยนะครับ วัสดุจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วัสดุชิ้นแรกนะครับผมก็จะใช้แก้วนะครับนี่จะใช้แก้วมารองแบบนี้นะครับตรงที่เขามีรากนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ เราจะใช้แก้วรองแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะใช้อิฐนะครับเศษอิฐเนี่ยนะครับมารองนะครับเพื่อจะ ตั้งแก้วเนี่ยนะครับให้มั่นคงนะครับ ส่วนแก้วเนี่ยผมก็จะใช้แก้วแบบเหลือใช้นะครับแก้วน้ำที่ผมซื้อ น้ำมากินเนี่ยนะครับก็จะมากรีดนะครับกรีดถุงนะครับให้ น้ำสามารถระบายได้นะครับเมื่อฝนตกนะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเมื่อเราล่อรากนะครับเมื่อรากของเขาเนี่ยครับลงไปนะครับ ในดินเนี่ยนะครับ ก็เมื่อรากเดินเต็มที่แล้วนะครับเราตัดเนี่ยนะครับต้นของเขาเนี่ยครับจะไม่หยุดการเจริญเติบโตนะครับจะไม่แบบ ยังไงอะ ชะงักนะครับต้นของเขาจะไม่ชะงักการเติบโตนะครับก็สามารถเติบโตได้ไปเลยนะครับจะไม่เหี่ยวไม่มี ปัญหานะครับเรื่อง ใบตกนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยในแก้วนี้นะครับผมจะ ใส่ดินลงไปนะครับซึ่งเป็นดินที่ผมใช้ปลูกนะครับต้นนี้เลยนะครับเป็นดินแบบนี้เลยนะครับที่ผมใช้ปลูกนะครับก็เป็นดินนะครับสูตรนะครับของ ทางรสนิยมคนปลูกต้นไม้นะครับนี่นะครับดินก็จะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผสมนะครับผสมดินมานะครับเพื่อสำหรับต้นไม้โดยเฉพาะนะครับ ดินนะครับเราผลิตเองนะครับ ก็ทดลอง จนประสบผลสำเร็จนะครับจึงสามารถนำมาจำหน่ายได้นะครับ นี่นะครับเป็นดินถุงแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเอาดินใส่กันเลยนะครับโอ้โหตกนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย เติมดินให้เต็มไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ล่อรากของเขานะครับได้ ดี อาจจะใช้อีกแก้วนะครับ เพื่อล่ออีกหนึ่งรากนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็เติมดินลงไป นี่นะ แล้วก็ ชุบแบบนี้นะครับรอราก มีใครแก้ว นี่นะครับแล้วก็รองแบบนี้นะครับตั้งปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องอาร์มโน๊ะ Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ